Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีกุมด้วยนะ วันนี้นะคะเราเดินทางมาถึงช่วงสิ้นเดือนนะคะ จะหมดปีกันแล้วนะ ขออนุญาตเปิดพลังงานดวงชะตานะคะของชาวราศีกุม ช่วงปักหลังนะคะ 16 ถึง 31 นะคะ 30 พฤศจิกายนขออภัยด้วยนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มต้นกันเลยมีความเป็น The Fool มา The Fool มีพลังงานของการที่เรายังรู้สึกรักอิสระ ยังไม่ต้องการผูกมัด ยังไม่ต้องการผูกพันกับใครนะคะ ยังต้องการความสัมพันธ์ที่นะคะ ยังรู้สึกถึงความเป็นอิสระอยู่เนาะ แล้วก็ยังรู้สึกอยากจะลองเรียนรู้จากกับความรู้สึกใหม่ๆไปเรื่อยๆก่อนในเวลานี้ ใครที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยมันก็บ่งบอกว่า ช่วงนี้เนี่ยเราจะคบกันแบบเพื่อนนะคะ เรารู้สึกอยากมีชีวิตเป็นโสดหน่อยนิดนึงนะ ไม่ค่อยอยากที่จะสนใจความรักเท่าไหร่นะคะ ไม่อยากให้ใครมาอยู่ใกล้มากนัก เพราะว่าการเป็นโสด การมีอิสระกับการใช้ชีวิตไปทำนู่นทำนี่เนี่ย มันมีความคล่องตัว มันมีความสบายใจมากกว่า มีความเป็นตัวของตัวเองสูง อยากทำอะไรตามความรู้สึกความสบายใจและความพอใจของตน นะคะ มี7ไม้เท้าเกิดขึ้นเนาะ 7ไม้เท้าเนี่ยบางท่านก็อาจจะมีเรื่องของความหึงหวง มีเรื่องของคนที่พยายามที่จะเข้ามาและอยากจะจริงจังกับคุณเลย บางทีเข้ามาอยากจีบคุณอยากได้คุณเป็นแฟนเลย แต่ตัวคุณเนี่ยคุณยังไม่สะดวกใจเนาะ คุณยังไม่พร้อมนะคะ แต่ถ้าใครพร้อมแล้วเนี่ยมันบ่งบอกว่า ชาวราศีกุมจะมีคนที่เข้ามาในชีวิตคุณและเขารู้สึกว่าเขาอยากจะจริงจังกับคุณเนี่ยคบกันคุยกัน 7-8 วันแล้วรู้สึกอยากจะเป็นแฟนคุณเลย มันเกิดขึ้นอยากจะเปิดตัวเลยหลงรักคลั่งรักคุณมากๆประมาณนั้นนะคะ มีพลังงานของความเป็น9เหรียญ 9เหรียญเนี่ยคือความสุขความอุดมสมบูรณ์ ความสุขมากๆ แต่มันก็ยังเป็นความสุขที่ยังไม่ได้แบบเต็มร้อยนะคะ รักกันดีแต่ก็ไม่ได้รักกันดีจนรู้สึกว่ามันเป็นบรรยากาศที่ดี เพราะตัวเราเองอะค่ะ เราจะอยากได้ความเป็นอิสระด้วยในเวลาเดียวกันนะคะ เวลาได้อยู่กับแฟน เวลาได้อยู่กับคู่ชีวิต ก็อยากมีพื้นที่ส่วนตัวเล็กๆน้อยๆ ไม่ได้อยากจะอยู่ติดแฟนตลอด อยากจะไปเที่ยวคนเดียว ไปกินข้าวคนเดียวนะคะ อยากจะทำอะไรคนเดียว ทำตัวเหมือนไม่มีแฟนนะคะ มันก็จะมีโมเมนต์ประมาณนี้ เพราะว่าคุณจะรู้สึกว่า ช่วงนี้เราสามารถที่จะเติมเต็มทุกอย่างได้ด้วยตัวเราเองนะคะ ชาวกุมไม่ได้เคว้งคว้าง ไม่ได้เหงา ไม่ได้รู้สึกถึงความแบบต้องการนะ พอเวลาที่เราเนี่ยมีคนมาเจาะแจ๊ะอยู่ใกล้นะคะ มาอยู่ใกล้มากๆเนี่ย มันจะทำให้คุณเนี่ยหมดพลังหรือว่าหงุดหงิดอยู่พอสมควรนะ บางทีแฟนก็ชอบเข้ามากวนนะคะ แฟนรักแฟนหลงแฟนหึง พยายามอยากเข้าหามากขึ้น คนโสดนะ ก็อยากจะมาจีบคุณ อยากจะ เข้ามาแล้วอยากคบกันเลยทั้งที่ใจคุณยังไม่ได้พร้อมนะคะยังไม่ได้อยากที่จะเปิดใจเพราะว่า10ดาบอยู่เลยอะแค่จินตนาการภาพดูแล้วคุณรู้สึกว่าความรักมันคือภาระนะคะมันคือสิ่งที่ทำให้คุณต้องรู้สึกเหนื่อยขี้เกียจจะรับผิดชอบความรู้สึกใครนะคะคนที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยมันก็บ่งบอกว่าบางทีเนี่ยคนรักมาอยู่ใกล้คุณมากๆคุณรู้สึกว่าคนรักก็คือเป็นภาระบางทีเราจะไปทำอะไรที่มันเป็นส่วนตัวไปช้อปปิ้งไปกินข้าวไปอยู่กับเพื่อนไปอะไรแบบเนี้ยค่ะมันก็มีความเครียดนะต้องมาเอาใจกันต้องมาเหมือนเสียสละดูแลกันแค่คิดว่าแบบแฟนอยากจะชวนไปเดทนี่ก็เครียดแล้วนะคะเนาะ เป็นช่วงที่เราจะมีพลังงานของความรู้สึกเบื่อหน่าย นะคะความรู้สึกอยากอยู่คนเดียวอยากอยู่นิ่งๆอยากอยู่เงียบๆนะอยากอยู่แบบที่เราไม่ต้องมีใครมากวนมาวุ่นวายนะคะบางทีช่วงนี้นะคนโสดมันก็บ่งบอกว่าเราเริ่มมีมาตรฐานที่มันสูงขึ้นมีสเปคที่สูงขึ้นอยากจีบคนยากๆนะคะอยากจีบคนที่ท้าทายถ้าเกิดเข้ามาแล้วมันสมหวังง่ายเกินไปเนี่ยคุณจะรู้สึกไม่ตื่นเต้นความเป็นสเตรนก็คือความยากความท้าทายความตื่นเต้นการ challenge การพิสูจน์อะไรประมาณนั้นนะคะคุณก็จะมี moment สำหรับอยากได้ใครที่มันจีบยากๆคุยแล้วดูมีความลึกลับซับซ้อนนะคะอยากได้คนที่ดูดีดูเจ้าชู้แต่ อาจจะไม่เจ้าชู้นะแต่ก็คือเข้าถึงยากอะ่ะคือคุณจะชอบอะไรที่ยากขึ้นนะคะสำหรับใครที่มีแฟนเนี่ยมันก็บ่งบอกว่า ถ้าเกิดแฟนเนี่ยทำตัวลึกลับซับซ้อนทำตัวยากๆเนี่ยมันจะเหมือนแบบกระตุ้นให้คุณแสวงหาความจริงว่าเขามีพิรุธอะไรไหมทำอะไรเป็นอะไรยังไงมันจะเหมือนแบบมันกวนใจเรานะแต่ถ้าดีเกินไปนะเอาใจเกินไปเนี่ยคุณจะรู้สึกถึงความเบื่อหน่ายมากๆนะคะแล้วก็ ช่วงนี้อยากให้แฟนตามใจแต่ตามใจในที่ดีก็คือตามใจให้คุณได้มีเวลาไปอยู่กับตัวเองได้มีเวลาไปเที่ยวไปอยู่กับครอบครัวมีเวลาส่วนตัวอารมณ์ประมาณนั้นนะคะพลังงานของความเป็น6ดาบ6ดาบเนี่ยบางท่านเป็นเพราะว่าเราก็มีภาระมีหน้าที่ที่เราต้องดูแลเนาะภาระงานนะคะดูแลลูกบุตรบริวารบางทีเราเหนื่อย แล้วเราไม่อยากจะไปแชร์ความนะคะต้องไปดูแลใครอีกอ่ะคือดูแลชีวิตตัวเองดูแลลูกดูแลงานงานบ้านหรือว่านะครอบครัวตัวเองนี่ก็เหนื่อยพอแรงอยู่แล้วนะไม่ค่อยอยากจะดูแลใครแต่มันก็จะมีนะคะช่วงที่คนรักของคุณเนี่ยเขาเฝ้ารอคอยคุณนะชาวกลุ่มนะแต่คุณก็คืออาจจะยุ่งกับเรื่องอื่นอยู่ซึ่งบางทีเนี่ยก็อาจจะมีพลังงานสำหรับการนอยความน้อยใจนะคะสงครามเงียบอยากได้รับกำลังใจจากคุณนะมีพลังงานของการประชดประชันนะคะมีพลังงานของการที่อาจจะรู้สึกแบบอยากเรียกร้องความสนใจนะคะเกิดขึ้นหรือบางทีเนี่ย ช่วงนี้นะตัวชาวกุมก็อาจจะต้องได้เหมือนเป็นคนที่ต้องได้เปย์ได้ดูแลคนรักนะคะหรือแบบเขาอยากได้อะไรเราก็เหมือนจำเป็นที่จะต้องซื้อให้นะคะคอยเปย์คอยดูแลเอาใจใส่นะคะช่วงนี้ก็จะเป็นประมาณนั้นแหละเนาะ อัศวินถ้วยบางท่านเนี่ยมีความเป็นระยะห่าง ด้วยภาระหน้าที่การงานแล้วก็เฝ้ารอกันนะคะในการอยากจะมาอยากจะเจอกันแฟนก็เร่งให้คุณไปหาตัวชาวกุมเองก็ไม่อยากจะไปหาคือไม่อยากจะไปไหนเนาะไม่อยากจะเดินทางนะคะคือเวลาที่เราได้เจอกับคนหรือแม้กระทั่งอยู่ใกล้กับคนรักนะชาวกุมคือจะหมดพลังงานสูงมากๆนะคุณต้องการความสันโดษคุณต้องการการอยู่นิ่งๆกับตัวเองพอช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณเติมเต็มตัวเองได้นะคะแล้วก็สามารถที่จะThe Sun เนาะแปลว่าการที่เราเนี่ยให้แสงสว่างกับตัวเองได้ ถ้าเกิดว่ามายุ่งกับคุณเยอะๆมาติดคุณเยอะๆคุณจะรำคาญมากๆแล้วคุณจะรู้สึกมันเหมือนกับเป็นภาระอะค่ะคุณต้องการความคล่องตัวคุณต้องการความเป็นอิสระ นะคะคุณต้องการความสัมพันธ์ที่แบบ มีความเป็นผู้ใหญ่มีวุฒิภาวะไม่ต้องมาพูดอะไรซ้ำซากมากจนเกินไปนะคะก็เน้นความอยู่กันไปแบบนิ่งๆกันรักนิ่งๆ ที่มันยังมีความมั่นคงซึ่งกันและกันมีอะไรก็ยังไม่ได้ทำผิดต่อกันยังซื่อสัตย์ต่อกันยังรักษาคำมั่นสัญญาต่อกันคุณก็พอใจแล้วมันไม่ค่อยโรแมนติกเนาะเพราะเนี่ยหกดาบแสดงว่า คุณต้องกำลังแบบ ตั้งใจทำอย่างอื่นมากๆอะแล้วมันเป็นหน้าที่ที่คุณต้องทำซึ่งบางทีคนรักทำมันก็ไม่ได้ดั่งใจคุณก็ทำเองจัดการเองบริหารเองพอเราได้นะคะเสียสละมาทำเองแล้วเนี่ยคุณก็จะรู้สึกว่า ไม่อยากให้คนรักมาทำอะไรเยอะนอกจากพอทำเสร็จแล้วก็ต่างคนต่างอยู่ไปนะคะต่างคนต่างอยู่คนละมุมไปอยู่เงียบๆไปหรือบางท่านอาจจะไม่ได้มีภาระอะไรมากมายไม่ได้มีภาระอะไรเลยแต่บางทีเวลาเราเหนื่อยมาเราทำงานจากงานหนักๆมาเราอยากฟังเพลงคนเดียวเราอยากฟังพอดแคสต์เราอยากฟังอะไรที่มันพัฒนาชีวิตของเราคนเดียวเราไม่ได้อยากจะคุยกับแฟนนะคะก็จะไม่อยากคุยหมดอารมณ์จะคุยนะใครที่มาส่องชาวกุมเนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ชาวกุมเนี่ยรู้สึกนะคะ introvert มากๆก็คือไม่อยากให้ใครมากวนไม่อยากให้ใครมาวุ่นวายนะคะถึงเวลาเดี๋ยวให้เองถึงเวลาอยากหาไปเองอยากทักคุยเองแต่ว่าถ้าจะมาเริ่มก่อนมาเซาซีมาจู้จี้จุกจิกเนี่ยโอ้โห มีแนวโน้มว่าชาวกุมนะคะพร้อมที่จะทิ้งพร้อมที่จะหายไปเลยนะสงครามเงียบหายไปเป็น10 วันเลยนะใครที่คุยกันแบบระยะห่างนะคะก็ต้องยอมรับว่าชาวกุมเนี่ยอินดี้นิดนึงนะช่วงนี้นะคะก็อย่าไปถือสาเนาะ รอคอยเวลาที่เหมาะสมนะคะช่วงแค่10กว่าวันนี้นะคะเดี๋ยวผ่านช่วงนี้ไปนะคะเดือนหน้าฟ้าใหม่เรามาดูกันว่าชาวกุมจะเป็นอย่างไรใช่ไหม เห็นไหมว่ามันมีพลังงานของการที่ชาวกุมเนี่ยจะต้องใช้ความอดทน บางทีเราต้องใช้สมาธิ คิดไตร่ตรองตกผลึกต้องใช้ความคิดเยอะบางทีเราคิดเยอะเราไม่อยากคิดเรื่องความรักไม่อยากคิดเรื่องหัวใจละ เหนื่อยจากงานก็พอแล้วต้องมาเหนื่อยกับคนเหนื่อยกับคนรักเหนื่อยกับ ความงี่เง่าอีกนี่ไม่ได้เลยนะจ๊ะชาวกุมขาเนาะช่วงนี้คือเซนแรงด้วยนะคะหรือบางท่านเนี่ยมันอาจจะมีพลังงานของการที่เรามีเซนได้ว่าคนรักนะคะ อาจจะเจ้าชู้หรือทำอะไรที่มันไม่ดีต่อกันแต่คุณไม่อยากพูดแหละคุณรู้ทุกอย่างแต่คุณไม่อยากพูด คุณรู้ว่าเขาทำอะไรที่ถูกหรือที่ควรไม่ควรแต่คุณเลือกที่จะเงียบขี้เกียจต่อปากต่อคำและเราก็เหนื่อยแค่กับชีวิตเราก็พอแล้วแล้วต้องไปนะคะเซาซีวุ่นวายกับชีวิตใครนี่ก็พอดีละหมดแรงกันพอดีเนาะ ช่วงนี้ก็เหนื่อยเหนื่อยมากนะชาวกลุ่มงานก็เหนื่อยนะคะหลายอย่างมันเข้ามาตลอดต่อเนื่องเนาะหรือนะบางทีเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามีคนที่มีคู่มีเจ้าของพยายามที่จะเข้ามาจีบซึ่งคุณเองก็รู้สึกไม่อยากจะเอาตัวเองไปผูกมัดไม่อยากจะผูกเงื่อนให้มันมีความวุ่นวายนะคะถ้ายิ่งจะมาเอาจริงเอาจังอยากจะคบคุณเป็นตัวสำรองเนี่ยยิ่งแล้วเลยคุณยิ่งหายไปเลยนะคะแค่คุณจินตนาการคุณก็รู้สึกว่าชีวิตเรามีนะคะศักดิ์ศรีมากพอมากกว่าที่จะต้องมาตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่ต้องเป็นตัวสำรองต้องเป็นตัวเลือกนะคะคนรักเก่าเดี๋ยวมาไปในตอนนี้ก็คือพักก่อนเนาะตอนนี้ก็คือนะคะเราดูแลตัวเองได้ดีนะคะเรามีไฟกับตัวเองเนี่ยด้วยความเป็นแสงอาทิตย์แสงที่เราส่องแสงสว่างให้กับตนเองได้เรารู้ทิศทางว่าเราจะไปเรารู้ว่าเรามีคุณค่าอะไรที่เราจะโฟกัสและทำอย่างไรเพื่อจะได้พบเจอคนดีๆก็เลยทำให้คุณเนี่ยนะคะ say goodbye คนรักเก่าทันทีนะ ไม่สนใจนะคะช่วงนี้เอาเงินนะเงินต้องเต็มมืออย่างเดียวมีเงินทุกอย่างก็โอเคลงตัวนะคะ หรือชาวกุมถ้าจะไปจีบใครเนี่ยก็ต้องมีเงินนิดนึงเนาะ นะคะตอนนี้ก็คือเงินนะคะสำคัญกว่าสิ่งใดแล้วก็ การดูดีการกลับมารักตัวเองกลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะกลับมาทำทุกอย่างเพื่อตัวเองนะคะลดน้ำหนักทำให้ตัวเองดูดีขึ้นปรับภาพลักษณ์นะคะเพื่อที่จะให้ตนเองได้พบเจอกับความรักที่ดีกว่าหรือเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะตอนนี้จะไม่ง้อไม่ตามคนรักแล้วนะคะเรามีเงินเราอยู่ได้ถ้าเกิดว่าคนรักนะยังรู้สึกต้องการคุณก็ต้องเปลี่ยนแปลงมาเพื่อที่จะเข้ามาแล้วส่งเสริมคุณนะคะถ้าเกิดว่าคุณไม่พอใจคุณไม่คุยด้วยเลยนะทำอะไรไม่ได้ดั่งใจใช้เงินเปลืองอะไรแบบเนี้ยคือคุณไม่คุยด้วยเลยนะคะ คุณพยายามที่จะอยู่เหนือกับความผิดพลาดต่างๆ บางทีเราอาจจะเคยอยู่ในสถานการณ์ที่มันผิดพลาดมา เราผิดพลาดมาแล้ว ซึ่งมันจะไม่เป็นการผิดพลาดซ้ำๆแล้ว เราต้องกลับมามีสติกลับมารู้จุดยืนของตัวเอง กลับมารักตัวเอง กลับมามองในทิศทางที่ถูกต้องที่เราจะเดิน จึงทำให้คุณเนี่ยเลือกที่จะดับอะไรที่มันไม่ใช่นะคะ คนที่ไม่ใช่ก็จะจัดการให้หลุดพ้นออกไปจากชีวิตนะคะ ไม่กลัวความโสดด้วย ไม่กลัวความเหงาด้วย ถ้าจะต้องโสดต้องเหงาต้องไม่มีคนคุย คุณรู้สึกว่าแฮปปี้สักกว่าการที่เราต้องไปเจอกับความสัมพันธ์ที่ไม่ดี นะคะ ช่วงนี้ก็มีไฟในการใช้ชีวิต พร้อมที่จะบริหารจัดการชีวิตตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องง้อใคร แล้วก็ดูแลตัวเองนะคะ มีเงินทำอะไรก็ได้เนาะช่วงนี้หลายท่านพลังงานคุณก็จะเป็นประมาณนี้ล่ะนะ ชาวกุมภ์ก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะ ไม่ได้แย่เลยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันเนาะ โอเคค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ วันนี้ก็ขอบพระคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมรับฟัง หากชอบในการอ่านไพ่นะคะ ก็สามารถกดไลค์กด Subscribe นะ หรือว่ากดติดตามมาไว้เป็นกำลังใจให้กันได้ ใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ แปะลิงก์ช่องทางการติดต่อเอาไว้แล้วนะคะ มีแอดด้วยนะ @hytarott นะคะ ติดต่อกันมาได้ วันนี้สวัสดีค่ะ